สวัสดีครับผมซีช่องซีแอนนะครับผมวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับประวัติตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นะครับผมก็เป็นรามา History นะครับผมก็วันนี้จะมาทำประวัติตัวละคร ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งคนดีนะครับเป็นฝั่งของพระรามนะครับผมกองทัพพระรามนะครับเป็นวานรนะครับที่ช่วยพระรามต่อสู้รบมาในศึกกรุงลงกานะค่อนข้างมันเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆในรามายณะนะครับหรือรามเกียรติ์นั่นเองนะครับผมก็เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือพระรามนะครับ ร่วมศึกกับพวกวานรคนอื่นนะครับแล้วก็รวมถึงพระรามและพระลักษมณ์นะครับสู้กับทศกัณฐ์เพื่อแย่งชิงนางสีดากลับคืนมานะครับผมก็ นะครับผมตัวละครนี้ก็คือตัวละครพญาวานรกายสีแดงสุครีพนั่นเองนะครับผมสุครีพก็เป็นพญาวานรนะครับที่ มีความโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องนี้นะครับผมก็จะมาพูดประวัติคร่าวๆของสุครีพกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็ขออภัยนะครับผมถ้าข้อมูลมีการผิดพลาดประการใดนะครับผมโอเคนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้ามี ข้อผิดพลาดประการใดก็ติเตียนว่ากล่าวได้ในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ จะพูดคุยอะไรกับผมนะครับสอบถามเรื่องต่างๆก็ ถามมาในคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคงั้นเราไปฟังประวัติคร่าวๆของสุครีพกันเลยดีกว่าครับผมสุครีพนะครับเป็นพญาวานรในเรื่องรามเกียรติ์นะครับมีกายสีแดงนะครับเป็นลูกชายของพระอินทร์ไม่ใช่พระอินทร์นะเป็นลูกชายของพระอาทิตย์นะครับแล้วก็นางกาลอาจนานะครับผมเป็นทหารเอกของพระรามนะครับผม ได้รับความไว้วางใจนะครับจากพระรามให้เป็นผู้จัดการกองทัพนะครับผม ออกรบสู้กับกองทัพของ ทศกัณฐ์ในกรุงลงกาอยู่เสมอนะครับผมครั้งเสร็จศึกกรุงลงกานะครับได้รับแต่งตั้งเป็นพญา วายวงศ์คำมหาสุรเดชนะครับครองกรุงขีดขินนะครับผม เมื่อตอนที่พระฤาษีโคดมสามีของนางกาลอาจนานะครับผมรู้ความจริงจากนางสวหะว่าสุครีพไม่ใช่ลูกของตนนะครับผมแต่เป็นลูกชู้นะครับผมจึงสั่งให้กลายเป็นลิงนะครับพร้อมกับพาลีนะครับผู้เป็นพี่ชายของ สุครีพนะครับผม ที่เป็นลูกชู้ของพระอินทร์เช่นกันนะครับผม แล้วไล่ให้เข้าไปในป่านะครับต่อมาก็ได้เจอแล้วก็ได้พบกับพระรามนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ได้ ออกเดินทางพร้อมกับพระรามนะครับสำหรับสุครีพก็ได้เจอกับหนุมานนะครับช่วยพระรามในการต่อสู้สู้รบต่างๆนะครับผมศึกต่างๆแล้วก็ได้สู้รบศึกกรุงลงกานะครับที่สู้กับ กองทัพของยักษ์นะครับของทศกัณฐ์นั่นเองแล้วก็สุดท้ายก็ได้สามารถสังหารทศกัณฐ์แล้วก็แย่งชิงนางสีดาได้ในที่สุดนะครับผมก็นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของสุครีพพญาวานรผู้มีกายสีแดงนะครับในเรื่องรามเกียรติ์นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับข้อมูลก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมจบเป็นเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผมสวัสดีครับ